สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวของ ยี่ห้อ Vista Cam ภายนอกรุ่นหมุนได้ค่ะ ตรงนี้มีทั้งหมดสี่รุ่นค่ะ ใช้ไว้ที่ภายนอกหมุนได้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวตัวราคาถูกที่สุดค่ะ ชื่อรุ่น ซี เอ็กซ์ หกหกสอง ค่ะ หน้าตาจะเล็กๆประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการอ่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็ลูกเล่นฟังก์ชันเยอะ เราแนะนำตัวรุ่น ซี เอ็กซ์ หกหกสอง ค่ะ ถ้าเป็น เป็นตัว C ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ หกหกสอง ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ หกสี่ ค่ะ ซี เอ็กซ์ หกสี่ เอ่อ เขาจะ ไฟ แอล อี ดี จะเป็นไฟใหญ่ค่ะ เป็นกลมๆค่ะ เป็นอย่างนี้ ถ้าเทียบกัน เอ่อ อันนี้ไฟอินฟราเรดจะเป็นเม็ดเล็ก เพราะเม็ดเล็กราคาจะถูกค่ะ ถ้าเป็นไฟ แอล อี ดี เม็ดใหญ่ ราคาจะแพงขึ้นมา ก็เอ่อกลางคืนก็แสงออก ไฟจะไม่เหมือนกัน ถ้าของตัวนี้ ตัวนี้คือมาใหม่กว่าตัว ซี เอ็กซ์ หกสอง กับ หกสี่ ค่ะ ตอนนี้เป็นรูปทรงเอ่อออกมาเป็นแบบแบบแบบใหม่ค่ะ บางลูกค้าอาจจะชอบไว้รุ่นไว้รุ่นอย่างนี้ค่ะ ก็แนะนำรุ่นเริ่มเป็นรุ่นนี้ค่ะ อันนี้หมุนได้รอบสามร้อย สามร้อยห้าสิบห้า องศาหมุนหมุนได้มากกว่าตัว ซี เอ็กซ์ หกหก หกสอง กับ หกสี่ ค่ะ ถ้าอันนี้จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่นนี้เราอ่า เป็นรูปทรงออกมาใหม่จะไม่เหมือนกันรุ่นอื่น ถ้าตักละถ้าลูกค้าอยากได้กล้องไม่เหมือนกันคนอื่นค่ะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ แล้วก็เอ่อถ้า ถ้ากุถ้าอ่า ถ้ารูปทรงอย่างนี้จะเป็นทั่วไปตลาดจะมีเยอะค่ะ อันนี้คือ คือเวอร์ชันเอ่อเบอร์รี่ใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรียกชื่อรุ่น ซี เอ็กซ์ หกหกแปด ค่ะ เขาจะเป็นตัวใหญ่ เดี๋ยวก็มีเอ่อ alarm แจ้งเตือนอยู่ข้างบนค่ะ เป็นไฟฉุกเฉิน เวลาเอ่อมีคนเอ่อเข้ามาเราจะกดที่รีโมท เขาจะแจ้งเตือนอยู่ข้างบน แต่ส่วนอย่างอื่นก็มีแจ้งเตือนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มีไฟฉุกเฉินเหมือนกันค่ะ ทุกตัวจะมีไฟฉุกฉุกเฉินเอ่อช่วยกันอยู่แล้ว วิธีใช้งานก็จะเหมือนกันทุกตัวค่ะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกค่ะ บางคนอาจจะชอบตัวเล็กๆ ราคาไม่แพงมากก็แนะนำรุ่นนี้ ถ้าเอ่อ ถ้าอยากได้เอ่อกลางคืนไฟ แอล อี ดี แสงสว่างขึ้นก็เอ่อแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ ถ้าอยากได้เอ่อวัยรุ่นลูลูกทรงเอ่อใหม่ๆสวยๆก็แนะนำเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ หกเก้า ค่ะ แล้วก็มีตัวใหญ่ฉุกเฉินได้ได้มากขึ้นค่ะ แอล อี ดี ได้สว่างขึ้นก็แนะนำเป็น ซี เอ็กซ์ หกหกแปด ค่ะ วิธีใช้งานลูกค้าก็ ได้รับสินค้าแล้วก็ อันนี้ขั้วเสียบสายแรงแล้วก็อันนี้ต่อปลั๊กไฟค่ะเสียบปลั๊กเข้าไปก่อน แล้วก็โหลดโปรแกรมเข้าที่มือถือก่อนที่มือถือชื่อ โปรแกรมนี้ค่ะ ไอโฟน ค่ะ โหลดโปรแกรมเข้าไปก่อนโหลดเสร็จแล้วมือถือก็เข้าไปที่ Setting
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
แล้วกล้องเขาจะมีเสียงพ่วงมาค่ะแล้วก็หมุน นะอย่างนี้ค่ะหมุนเองค่ะอันนี้คือเริ่มใช้งานค่ะ ถ้าหมุนเสร็จแล้ว ลูกค้าก็เข้าไปที่ setting ค่ะ การตั้งค่าแล้วก็ ตั้งค่า Wi-Fi ของอของที่บ้านเราค่ะ Wi-Fi ต้องเป็น สองจุดสี่ จี ค่ะกล้องอันนี้ยังไม่รองรับ ห้าจี ค่ะลูกค้าอย่าไปใช้ ห้าจี ค่ะก็เลยเชื่อมต่อ
Automation search. Please think.
ต่อไปเสร็จแล้วกล้องเขาจะมีเสียงพูดมารอบที่สองให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านก่อนหรือเชื่อมต่อ Wi-Fi เอ่อเอามือถือต่อต่อเข้ากล้องค่ะเสียงแจ้งเตือนมา มาประมาณเปแปงประมาณนี้ค่ะก็ให้เราเชื่อมต่อค่ะ เราก็เข้าไปที่พอดีที่บ้านมี Wi-Fi หลายอันอยู่อันนี้เป็น ชั้นลอยอันนี้เป็น ชั้นล่างค่ะพอดีกล้องอยู่ชั้นล่างเราก็เริ่มเป็นชั้นล่าง แล้วก็เริ่มเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี ค่ะอย่าไปใช้ ห้าจี ค่ะ สองจุดสี่ จี
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
บางลูกค้าเอาไปกล้องอยู่ชั้นล่างแล้วก็ไป เชื่อมต่อเราเตอร์อยู่ชั้นสองอย่างนี้จะไกลไปค่ะบางทีเน็ตจะชอบหลุดค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ชั้นหนึ่งเดี๋ยวก็เริ่มเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี ลองเร่งดูก่อนเน็ตใช้งานได้หรือหรือเปล่า นะลองเล่น YouTube ดูก่อน
ชีวิตมีเรื่องมากมาย ทั้งเรื่องเลอะเทอะ
ถ้า เราลองเล่นเน็ตแล้วเน็ตกระตุกหรือ
Automation search. Please think.
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านแล้วก็ผมก๊อฟนะครับ
อ่าอันนี้คือเน็ตค่ะ
เมื่อเช้ามีพี่ๆบางท่านผมยินดีด้วยนะที่ซื้อ
เน็ต ปกติค่ะ ถ้าบางลูกค้าเช็คเน็ตแล้วเน็ตกระตุกหรืออ่าช้าช้าอย่างนี้ ก็มาเชื่อมต่ออ่ากล้อง ก็เชื่อมต่อบางทีอาจจะต่อไม่ได้หรืออ่า ต้องรอนานค่ะ นั้นก็เน็ตอย่างนี้ใช้ได้แล้วก็ลูกค้าก็เข้าไปที่ เอฟ ไอ โฟร์ ค่ะ เอฟ ไอ โฟร์ ยังไม่มีกล้องอยู่ค่ะ ลูกค้าก็เพิ่งแบงเพิ่งอุปกรณ์ เพิ่งอุปกรณ์เข้าไป
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
กล้องก็ยังแจ้งเตือนอยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อเข้าแอปค่ะ เขาก็แจ้งเตือนมาตลอดค่ะ แล้วก็เริ่มอื่นๆ แล้วก็กล้อง ไอ พี ค่ะ เรื่องอันแรกค่ะ เดี๋ยวเขาจะเห็นอ่า Wi-Fi พอดีเมื่อกี้เชื่อมต่ออ่า Wi-Fi ที่บ้านแล้ว เขาจะโชว์ขึ้นมา Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็รหัสผ่าน ลูกค้าก็กดตกลง เช็คดูก่อนรหัสผ่านเอ่อถูกต้องไหม
Determination search. Please rethink.
ถ้าถูกต้องเราก็กดตกลงเข้าไป แล้วก็อนุญาตถูกต้อง เดี๋ยวเขาจะค้นหาตัวกล้องเขาจะจับเสียงจับคู่กันค่ะ กล้องเขาจะมีไฟไฟ
Wireless is connecting.
ไฟกับพริบอยู่
Please wait.
นะตรงนี้ค่ะ
Wireless connecting success.
นะอันนี้ค่ะมีตัวเลขที่ ไอ ดี ที่ที่ตัวแอปเขาคงหาเจอค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัวกล้องทุกตัวค่ะตัวเลขที่ ไอ ดี จะไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละตัวตัว ไอ ดี จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะ ตัว คิว อาร์ code ตรงนี้ค่ะ มีตัวเลข number อยู่ค่ะ วี เค บี เค เจ นี้ค่ะ ลูกค้าก็เช็คดูก่อนเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันเราก็เพิ่มกล้องเข้าไป บางลูกค่ะเขาต้องใส่รหัสผ่าน ถ้ารหัสผ่านมาจากโรงงานจะเป็นแปดหกตัวค่ะ นะอันนี้กล้องก็เข้าไปแล้วค่ะ ง่ายมากค่ะ ถ้าเอ่ออันนี้คือ ถ้าเวลาลูกค้าใส่ memory เข้าไปเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ ลูกค้าเจอปัญหาเยอะมากเลยที่เวลาใส่เมมเข้าไปไม่อ่านหรือไม่บันทึก อันนี้คือบางทีเกิดจากเมมค่ะ เพราะว่าเมมอ่ะรับได้เฉพาะของแท้อย่างเดียว ของปลอม จะใช้ ของปลอมราคาก็ถูกๆก็มีแต่จะทำให้กล้องบันทึกได้ บางทีบันทึกได้อาจจะบางทีบางทีบันทึกไม่ได้ค่ะ ลูกค้าก็เข้าไปที่การตั้งค่า เดี๋ยวก็เข้าไปที่เมนูเรื่องอันนี้ค่ะ การตั้งค่า Memory ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เวลาใส่เมมเข้าไปถ้าของแท้ใส่เข้าไปเขาจะเจออย่างนี้ แต่คือเราอยากให้มั่นใจใช้งานได้จริงๆค่ะ เราก็อ่า ล้างข้อมูล format mem ก่อนให้เขาอ่า support กับกล้องก่อน เพราะใส่เมม format ไปจะได้รู้อ่าข้อมูลอันเก่าอันเก่าอยู่ที่เมมจะได้ลบทิ้งไป อันนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือ memory เขาใช้งานถึงกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ นะอันนี้ อันนี้คือ format เสร็จแล้วก็เริ่มใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้าต้องการบันทึกเสียงก็เริ่มบันทึกเสียงค่ะ จำเป็นต้องอตั้งค่าเวลาบันทึกก็ได้ค่ะ ถ้าเวลาเราไม่ได้อยู่บ้าง เราก็บันทึกนอกเวลาก็ได้ค่ะ อยู่ที่ลูกค้าตั้งค่าค่ะ แล้วก็เอาแจ้งเตือนก็ได้ค่ะ แจ้งเตือนเวลาไหนเราก็บันทึกช่วงไหนก็ได้ค่ะ ถ้าบันทึกเสร็จแล้ว ส่วนเวลา format เสร็จแล้วลูกค้าอย่ารีบไปกดเข้าไปที่ memory รูค่ะ บางทียังไม่ได้เก็บข้อมูลค่ะ ถ้ามีแจ้งเตือนเริ่มผ่านไปเขาจะ เขาจะรีบเก็บไว้ที่ข้างในค่ะ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนส่วนใหญ่เมมต้องบันทึกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถึงเปิดรู้ได้หนึ่งช็อปค่ะ ถ้าเมมเต็มเขาจะวนลบ ไปเองค่ะ อันนี้คือส่งตั้งค่า memory ค่ะ ลูกค้าก็กดเข้าไปรู้ได้เลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ถ้ามีแจ้งเตือนตรงนี้จะมีรูปทรงแจ้งเตือนค่ะ มันมีคนลืม
อันนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือ memory เขาใช้งานถึงกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะ อันนี้มีเสียงด้วย
นะอันนี้
บันทึกเสียงด้วยเสียงก็ชัดมากนะ แล้วก็การตั้งค่าอย่างอื่นบางลูกค้า การตั้งค่าอันนี้ก็ลูกค้าทำเยอะเหมือนกันค่ะบางทีเราติดติดเพดานค่ะ แล้วก็กลับหัวแล้วต้องตั้งยังไง ลูกค้าก็ตั้งตรงนี้ แนวนอนแนวตั้งอยู่ที่ลูกค้าเรื่องเองค่ะ เอาสายขวาค่ะ แล้วก็ ตั้งค่ากลางคืนก็ได้ค่ะ ผ้าชักฟังละเอียดสว่างหรือไม่สว่างอยู่ที่ลูกค้าตั้งเองค่ะ นะอันนี้ ไอ อาร์ คือบางทีเบอร์อินฟราเรดหรือไม่เบอร์ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ก็มีแจ้งเตือนนะ ส่วนใหญ่กล้องอ่ากล้องรุ่นใหม่ๆก็มีแจ้งเตือนค่ะ แจ้งเตือนฉุกฉุกเฉินค่ะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้แบบไฟ แอล อี ดี ให้เพิ่มสว่างค่ะ ถ้ากลางคืนมืดมากค่ะ มองไม่เห็นเราแนะนำแบบไฟ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็แจ้งเตือนค่ะ อย่างนี้ค่ะ แจ้งเตือนอย่างนี้จ้ะ ถ้าปิดไปจะไม่มีเสียงบางลูกค้าเขาไปเปิดตรงนี้แล้วก็ทำให้กล้องแจ้งเตือนตลอดก็ ก็มีค่ะ ลูกค้าต้องปิดตรงนี้ไป แล้วก็อันนี้คือแจ้งเตือนฉุกเฉินค่ะ ส่วนอย่างอื่นลูกค้าก็ลองเล่นดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่กล้อง VStarcam ช่วงนี้ก็คนก็ใช้กันเยอะเมนูก็เล่นเล่นง่ายค่ะ แล้วก็อันนี้มี เอ ไอ เอ ไอ คือจับความเคลื่อนไหวได้ค่ะ แล้วก็ตั้งฟังรายละเอียดอย่าง